สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง DC 70 G พัด เป็นรถอุ้ม รถพ่อวิทย์ ตอนนี้มาเกี่ยวข้าวให้พ่อใหญ่แซวครับผม เนี่ย เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูพี่น้องนี่ ที่มันว่าอ่อนๆ แหละพี่น้องนะ โตสุกโตบ่สุกก็มีครับผมนั่น เขียวๆ ก็มี แต่ว่าต้องฟ้าวเกี่ยว เพราะว่าน้ำแก่งมาจ่อแล้วพี่น้อง พุ่น น้ำแก่งมาฮอดหน้าหนองแปนแล้วครับผม นี่ครับผม นี่เบิ่งติล่ะ นี่ก็เป็นยอดน้ำนี่พี่น้องนี่ บ่แม่นว่าน้ำฝนนะครับผมนี่ แต่ว่าข้าวยังสูงอยู่ก็เลยมองบ่เห็นนะพี่น้อง หน้านี่ก็แม่นครับผมนี่ ข้าวก็บ่ค่อยงามปานใดหรอกครับ เพราะว่าปีนี้มันแล้งเนาะ นี่ หม่องที่ว่าอยู่ลุ่มๆ งามๆ นั่นก็กำลังถอกพี่น้อง เป็นข้าว 15 นั่น น่าเสียดายครับผม เพราะว่าข้าวกำลังเห็นฮวงนะพี่น้อง เนาะ กำลังสิถอก นี่ครับ น้ำก็สิมาท่วมหมดแล้วพี่น้อง ซึ่งเพราะว่าช่วงนี้ถือว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงมากๆ ครับผม นี่เบิ่งติล่ะ ตัวนี้ย้อนน้ำแก่งนี่พี่น้อง บ่แม่นน้ำไอ้ฝนนี่นี่พี่น้องนี่ นี่ครับ เขายกโตขึ้นเรื่อยๆ ครับผมนี่ นี่ครับ น้ำนั่น เดี๋ยวจักหน้อยนี่แถวนี้ก็สิขาวหมดแล้วพี่น้องนี่ เป็นทะเลครับผมนี่ ข้าวกำลังถอก บ่แม่นแคบๆ พี่น้อง โซนในตำบลหนองอึ่งครับผมนี่ ตั้งแต่มูลมาถึงบ้านกอแก้วนี่ โอ้ หลายกิโลพี่น้อง นี่สุดลูกหูลูกตาครับผม พู้นมูลอยู่พุ้นพี่น้องพุ้น จากนี้ไปก็ประมาณ น่าจะประมาณ 4 กิโลครับผม 4 หรือ 5 กิโลอ่ะ นี่ครับ ทั้งนี้ก็เป็นบ้านกอแก้ว นี่ ถนนตรงนี้เป็นโนนไทยเนาะ เอามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง ต้องฟ้าวเกี่ยว เดี๋ยวน้ำมาแล้วเกี่ยวบ่ได้ครับผม น้ำหลายแล้ว รถบ่หาลงได้บาดนี่ โอ้ เฟียงดีแฮงพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เฟียงใหม่ๆ ที่งัวควายกินดีครับผม นี่ กำลังงามเลย ฮวงหลายอยู่ แต่ว่าฮวงบ่ใหญ่ นั่น ฮวงเขา แล้วก็บ่สูงนำ <laughs> มันแล้งเด้พี่น้อง ปีนี้ถือว่าแล้งคักครับ หม่องใดที่ว่าโนนๆ แน่นี่ ข้าวแทบจะบ่มีเลยครับผม มันสิมีเฉพาะหม่องต่ำๆ นะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีครับ เมฆหลายอยู่แต่ว่าฝนบ่ตกพี่น้อง นี่ ท้องฟ้ามีแต่เมฆเลย ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับผมนี่ ของวันที่ 30 กันยายน 2568 ครับ เอาภาพบรรยากาศการเก็บเกี่ยวข้าว เอาภาพบรรยากาศครับ การเกี่ยวข้าวด้วยรถสยามคูโบต้า เอาเก็บภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวด้วยรถนวดข้าวสยามคูโบต้าครับผม เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันสดๆ เลยครับผม นี่ เพิ่นสิเอาฟาง เอาเฟียงไปให้งัวเด้พี่น้องนี่ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ กำลังงามเลยเนี่ย กำลังงามเลย มันแค้น มันแค้น พุ้น ทางพุ้นก็หอบเพื่อน ลุงดำ ลุงดำแล้วก็หอบเฟียงมาให้งัวแล้วกันครับผม พุ้น พอแทน จักหน่อยนี่ก็หายากเด้บัดนี้เนาะ พวกไอ้หญ้าก็หายากเด้ น้ำแก่งขึ้นมานี่
พวกนี้ก่อนเขา เออ ว่ามันเหมือนนะ ถ่ายหนังได้บ่เนาะ เขาโทรศัพท์ถ่ายหนังเจ้าเห็นบ่
เห็นบ่ นี่ว่าดีที่นี่ เอามาดูครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ อีกสองรอบ คุณเจ้าของเรากำลังหอบเอาเฟียงคุณ หอบเอาเฟียงไปให้งัว พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าว ทุกมื้อนี้เราสะดวกสบายพี่น้อง เดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวก็บ่ยากครับผม ใช้รถ แป๊บเดียวพี่น้อง เรียบร้อยครับผมนี่ อ๋อ จังไหนมันก็บ่ได้เกี่ยวแล้วล่ะเขานั่น อ้าว เสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาต่องานนี่พี่น้องวันนี้ ได้บ่พออุ้มหรอกเนาะ
โอ้
ข้าวบ่งาม
มันบ่พอปุ๋ย ข้าวมันแล้ง
ข้าวมันบ่ มันเม็ดบ่ตรงนำนะ มันมีเม็ดลีบนำ
ฮวงมันบ่งามนะ ฮวงมัน
ฮวงน้อยๆ จ่อยๆ วันนี้ก็เม็ดลีบ
มันแล้ง มันก็ออก มันบ่แล้ง ปีกายก็เกี่ยวเพิ่น โอ้ย งามแต่เด้อปีกาย
โอ้ งามคักแล้วปีกายนี่ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ